โมชั่นใหม่จาก INS ได้เวลาแล้วสำหรับราคาเดียว 149 บาททุกไซส์ หากใครสนใจแจ้งโค้ดไปทางเพจ CLOTX บนหน้าจอส่งฟรีทุกออเดอร์ซะด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าสนใจอย่างอื่นก็ทักไปคุยกับเขาในเพจได้เลยนะทุกคน เสื้อยืดตัวนี้ผมก็ใส่ทุกไลฟ์บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ จัดไป และข้อมูลติดต่อนั้นก็สามารถดูใต้คลิปใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะใน description นะครับ
FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line @richboy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
ตัวอย่าง FIFA 23 เริ่มมาตอนนี้เป็นหน้าของนักเตะต่างๆนะทุกคน แล้วก็มาเป็น FIFA 23 ภาษาต่างๆนะครับ ก็มาโดย Direct Lay Subtitle ถ้ามาให้จะให้เป็นภาษาแบบนี้ เอาอังกฤษเถอะนะครับ มาแล้วภาพก็เป็นแบบ gameplay นะครับ Hyper Motion 2 แล้วก็มีเอฟเฟกต์ของการระยะยิงของpower ในการยิงนะครับ นี่ดูครับ มีแบบว่ามีการสแกนข้างในมากขึ้น Hyper Motion 2 นี่คือ Hyper Motion ตัวใหม่นะครับ ตัวเดิมเนี่ยเรียกว่า Hyper Motion แรก ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าพยายามจะทำการให้สมจริงมากยิ่งขึ้นโดยการนี่คือการสแกนจริงจาก Hyper Motion 2 นะครับเพื่อเหมือนเดิมแหละเอา 11 คูณ 11 เจอกันแล้วนี่ครับ เอลาสติโกโดยมาเลสจากเท้าอะไรรู้ไหมเท้าซ้าย ทุกคนงงไหม ปกติเอลาสติโกจะออกทางเดียว แต่ภาคนี้มีเท้าซ้ายก็จะเอลาสติโกเท้าซ้าย และการยิงฟรีคิกแบบใหม่นะครับ เป็นเส้นๆเหมือนจะคุ้นเคย แล้วมีการเล่นกำแพงแบบนอนด้วย ยังอธิบายไม่หมดเดี๋ยวต้องมาดูย้อนอีกทีนะผมพูดข้ามๆไปก่อนเดี๋ยวผมจะมา recap ให้อีกที และดูเวเนซุสโชว์ skill move ใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเรียกว่าท่าอะไร และซอนปั่นลูกนี้ ไม่ปั่นนะจะยิงเต็มข้อแล้วมี กราฟิกตอนภาพ slow motion ให้ดูอย่างละเอียด และนี่ครับถ้วยฟุตบอลโลก ถ้วยฟุตบอลโลกโหมด World Cup นั่นเองครับ และแฟนบอลกับท่าดีใจใหม่ของเขา บอลหญิงก็มีนะครับ นี่ใช้หลังพักอกแล้ว volley เข้าไป โอ้โห ท่าใหม่มาอีกเป็น จากเดิม 4,000 เป็น 6,000 ใช่ไหม Hyper Motion 2 แล้วเป็นลีลาเอ็มบัปเป้ล็อก ท่านี้คุ้นๆนะครับ เห็นว่าท่าใหม่จะมี fake shot แบบเร็วด้วยนะครับ มี fake shot เพิ่มมาอีกด้วย ลายสักนะมาแล้วเป็นรูปท่าดีใจต่างๆ และคอนเซปต์ของภาคนี้คือ The World Game นะครับ ก็คือ คอนเซปต์ใหม่นั่นเองนั้นจบแล้วเหรอ เดี๋ยวผมยังไม่สะใจเลย Pre-order นะครับ ประกาศมาแล้วนะครับ แล้วนี่ จบแล้วเหรอ ผมอารมณ์ผมยังขึ้นอยู่เลย นะครับ <laughs> เดี๋ยวจบแล้วเหรอทุกคน ผมมองทัน เดี๋ยวผมจะดูพร้อมๆกับทุกคน ผมมองทัน เดี๋ยวมาดูกันทีละข้อทีละข้อครับไป อันนี้เราจะมาเจาะช่วงต้นเนี่ยจะเป็นการนับถอยหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นไม่ได้น่าจะเกี่ยวกับฟีฟ่าอะไรนะครับ เป็นกราฟิกทั่วๆไป ก็ ดู ตัวอย่างนะครับ เริ่มมาผมจะพยายามช้าๆแล้วกันนะ เริ่มมาเป็นแค่ gameplay นะครับแล้วเป็นหน้าของบัปเป้ ซึ่งบัปเป้กับทางฝั่งของ ผู้หญิงชื่อว่า เคอร์แซมเคอร์ป่ะผมจำชื่อสกุลเขาไม่ได้แซมเคอร์แซมเคอร์ นะครับซึ่งก็ด้วยความที่มันเป็นฟุตบอลโลก ในส่วนของ ชายและหญิงนะก็เลยจะต้องมี เขาเรียกว่า brand ambassador เนี่ยเป็นทั้งชายทั้งหญิงเพื่อความเหมาะสมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเปิดตัวมาก็เป็นการยิงนั่นเมื่อกี้น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปาเกต้าหรือเปล่านะครับเป็นบัปเป้ยิงผ่านปาเกต้ามานะครับ เราก็จะเห็นบัปเป้เนี่ยมีคล้ายๆกับเอฟเฟกต์กราฟิกอะไรรอบๆตัวด้วย ซึ่ง เป็นเทคโนโลยี Hypermotion 2 ที่จะทำการช่วยให้ทุกคนได้ดูภาพช้าชัดขึ้น แต่ว่า รายละเอียดเดี๋ยวรอพูดอีกทีตอน EA ประกาศออกมานะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ตัวอย่างแรก คลิป Hypermotion เดี๋ยว EA จะมาพูดอีกทีนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดมากจนกว่าจะ EA จะปล่อยออกมาผมถึงจะรู้ได้นะครับผมจะบอกได้ และนี่ครับได้เป็นทางด้านปาเกต้านะครับ ก็ ยิงเข้าไปนะครับ ภาพตัดมาที่บัปเป้ นะ และแซมเคอร์นะครับเดี๋ยวปิดตัวอย่าง title และเวนิซิอุสนะครับ นี่ก็คือแสงเงาของ Next Gen นั่นเองและเวอร์จิลฟันไดนะครับ เปิดมาจะเห็นว่า EA ทำการ present ความกว้างของสนามมากขึ้นนะครับ ให้ได้เห็นบรรยากาศของสนามชัดเจน และนี่คืออยู่ที่ทางฝั่งของอเมริกานะครับ สนามกว้างขึ้นนะอัศจรรย์ มีมุมกล้องด้านหน้าสนามมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะถูกใจสาย career mode นะครับที่จะได้เห็นการ pan กล้องทั่วสนามมากขึ้นนะครับ นี่ก็มาให้ดูหลายสนามเห็นไหม ตัวอย่างหนึ่งมุมหนึ่งทีมหนึ่งและนี่คือปารีสนะครับ ก็เห็นบรรยากาศ ambient ของแฟนบอลนะครับนี่เห็นไหมมีการซูมขึ้นมาจาก ข้างอัฒจันทร์นะครับข้างหน้าอัฒจันทร์แล้วก็มีการ pan กล้องมุมกว้างหลาย ๆ มุมให้ได้เห็นนะครับ มีมุมโดรนมีการบิด เอียงนะครับ ให้ได้ feel บรรยากาศฟุตบอลจริงมากขึ้นนะครับ และนี่ครับยังคงเป็นสนามสเปอร์อีกต่อหนึ่งก็จะได้เห็น แฟนๆนะครับ มีมาดริดเห็นไหมครับ มีการชูนู่นชูนี่ได้เห็นบรรยากาศกันแบบเต็มเต็มตามันมีโบกธงด้วย รวมถึงบอลหญิงนะครับ บอลสโมสรหญิง การที่แซมเคอร์ใส่เสื้อเชลซีมาขึ้นปกแปลว่าจะมีสโมสรทีมหญิงแน่นอนนะครับ ที่ตอนนี้ฟุตบอลหญิงก็กำลังมา และนี่ครับ กรีลิช ดาวินนูเนสเบอร์ 27 นะครับ แฟนหงก็น่าจะรอดูกันอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ ใส่เสื้อแล้วก็นี่ครับสายรัดกันแบบนี้แปลว่าต้องสแกนหน้านะ ไม่เห็นหน้าครับไอ้ สแกนหน้าเปล่าทำไมไม่ให้ดูหน้าก็ไม่รู้นะครับ เอาละแฮร์รี่เอ้ยนี่ริชาริสันนะครับ มาในสีเสื้อสเปอร์เรียบร้อย กับถุงเท้าปิดเข่าของเขาเบอร์ 9 นะครับ และเห็นด้านหลังเป็นบรรยากาศ ambient ของสนามสเปอร์นะครับ สวยงามนะทุกคนเดฟเยี่ยมและดูหญ้าดีๆครับ เห็นหญ้ากันหรือเปล่าครับ หญ้ามาเป็นเส้นนะครับ นี่แหละครับ Hypermotion 2 แล้วก็นี่ครับ ใครครับ ลูดิเกอร์ไปอยู่มาดริดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็น นี่ครับ มุมกล้องก็มีหลากหลาย และนี่บอลหญิงนะครับ เห็นสนามไหมครับ โอ้โห สนามสวยงาม ก็นี่ครับ ผมกำลังจะดูอยู่นะว่ามันมีอะไรที่ต้องจับตามองบ้าง สปรินต์ นี่ครับ เทคโนโลยี Hypermotion 2 นะประกาศออกมาแล้ว ก็เรียกว่าพัฒนาจากจุดด้อยจากเทคโนโลยี Hypermotion เดิมขึ้นไปอีกนะครับ เห็นว่ามีการสแกนแอนิเมชันมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ จากเดิม 4,000 เห็นว่า อัดดันขึ้นไปอีกนะครับ และนี่ครับจะเห็นว่ากราฟิกอะไรขึ้นมาอย่างนี้ และนี่ครับฮาแลนด์ใส่เสื้อแมนซิตี้ ทุกคนอาจจะ สงสัยนะว่าไอ้เส้นกราฟิกพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันจะมีได้เห็นจริงหรือเปล่า นะครับ มันจะไปคอยบอก แบบว่า ความแรงระยะอะไรอย่างนี้แหละ ซึ่งเนี่ยครับ แต่อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวนะน่าจะไม่ได้บอกขนาดนี้นะครับ อันนี้แบบว่าเป็นกราฟิกบอกว่าเป็นตำแหน่งอะไร แต่ถ้าบอกตอนภาพช้าเนี่ยก็ดีนะ ถ้าบอกตอนภาพช้าก็ดีนะครับ แต่ไม่รู้จะบอกหรือเปล่า ผมอยากให้มันแบบมีเปิดปิดกราฟิกแบบนี้ได้นะ สวยดีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเลื่อนมาเร็วพอที่จะไม่ได้ดูท่าหรือเปล่า อันนี้เป็นนั่นนะนี่ท่าใหม่ครับ อันนี้ท่าใหม่นะผมว่านี่คือท่าใหม่ ขอดูก่อนปึ๊บ อันนี้คือ skill move ใหม่แน่นอนครับ เพราะ FIFA 22 ไม่มี skill move นี้ครับ ตอกส้นเสร็จเอาบอลที่ตอกส้นมาคึงกลับไปอีกทางหนึ่งครับ ครับ คึงสวนทางเดิม ท่านี้ skill ใหม่แน่นอนครับ ตอกส้นขวาปุ๊บคึงขวากลับซ้าย ท่าใหม่แน่นอน นี่ดูช้าๆอีกครั้งนะครับ เอ้ยไม่ต้องดูช้า ดูเร็วๆ เดี๋ยวผมก็คงจะรีวิวอีกหลายคลิปนะครับ นี่ครับ ตอกส้นนะ เท้าซ้ายเฟลิกซ์ตอกส้นเสร็จคึงไปทางขวา เฟลิกซ์ skill move 5ดาว ท่านี้อาจจะ 5 ดาวก็ได้นะครับ ผมชอบนะ ชอบให้มี skill ใหม่มาเล่นนะ ปุ่มก็เพิ่มขึ้นมา แล้วนี่จูดเบลลิงแฮมครับ
Motion 2 in action.
พุ่งหม่งโดยวาเวเด้
Animations than ever before.
อันนี้ก็เป็นบอลหญิงบ้างนะครับ
And more realism every time you step onto the pitch.
นี่ ท่า ยิงดูแรงแล้วเป็นฟันไดสไลด์เสียบ นั่นแน่ แม็กซิแมงมาพร้อม skill ลีลาแน่นอนนะ ขอดูอีกที คลึงเสร็จไขว้อันนี้เป็นท่าเดิมครับที่ผมก็สอนไว้ YouTube แล้ว และคลึงแบบนี้ครับกด L2 กระดับดึงอนาล็อกกลับหลังท่าคลึงซ้ายคลึงขวายังมีเป็นท่าเก่าครับ และแตะลอดดากนะครับ แปลว่าอะไรครับ แตะลอดดากจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะแม็กซิแมงโชว์แตะลอดดากไปแล้วนะครับ ไปต่อเลยฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศสนามมุมกว้างที่ EA พยายามจะ present ให้ทุกคนได้ดูมากขึ้นนะว่าเขาเนี่ยจะถ่ายมุมกว้างให้ได้เห็นบรรยากาศมากขึ้นนั่นเองมีกลางคืนมี และนี่อะไรครับมาเลสโชว์เอลาสติโก้ครับ บางคนอาจจะบอกว่าอะไรพี่จะมาตื่นเต้นอะไรกับการเอลาสติโก้ธรรมดาไม่ใช่ครับทุกคน ถ้าทุกคนเล่นฟีฟ่าแบบเข้าเส้นหรือเล่น skill แบบเข้าเส้นจริงๆหรือศึกษา skill แบบเข้าเส้นจริงทุกคนจะรู้เลยว่าอันนี้แตกต่างแน่นอน เพราะเขาใช้เอลาสติโก้จากเท้าซ้ายซึ่งเป็นเท้าถนัดของริยาดมาเลสนั่นเอง ปกติแล้วเอลาสติโก้เนี่ยคุณจะต้องควงอนาล็อกเนี่ย ถ้าคุณจะเอลาสติโก้จากซ้ายไปขวาแบบนี้คุณจะต้องควง180องศาอ้อมหลังซ้ายหลังขวาซึ่งมันจะเป็นเอลาสติโก้ reverse ครับ มาเลสก็จะใช้เอลาสติโก้ reverse ครับไม่ใช่เอลาสติโก้ปกติแบบนี้แต่อันนี้ถ้าคุณเล่นเท้าซ้ายคุณควงอนาล็อกจากซ้ายกลับไปขวาปุ๊บคุณจะเอลาสติโก้จากซ้ายไปขวาถ้าคุณถนัดขวาคุณควงอนาล็อกจากขวาไปซ้ายคุณก็จะเอลาสติโก้จากขวาไปซ้าย เป็นกิมมิคที่ผมว่าดีมากๆนะครับดีมากๆถ้ามาเลสจะ reverse ก็คือต้องควงจากขวาไปซ้าย ถูกไหมเปลี่ยนปกติแล้วขวาไปซ้ายจะเป็นเอลาสติโก้อย่างเดียวเยี่ยมมากนะครับอันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่คอ skill ถูกใจนะครับถูกใจอยู่แล้ว นี่ครับเอลาสติโก้หายเข้าไปเลยแล้วเอลาสติโก้เหมือนบอลไม่ห่างเท้าด้วยนะไม่รู้ว่าจะยังไงผมก็ชอบใช้อยู่แล้วนะครับและใครอีกครับมาเลส โอเอลาสติโก้ด้วยเท้าซ้ายนะ EA ย้ำขนาดนี้ผมรู้แล้วนะครับผมดูออกนะครับ EA ไปต่อนะครับแล้วก็เตะไซก้อยครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ ด้วยความที่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกคนจะได้เห็นโมดิตนะครับที่ทำการเตะไซก้อยสวยๆให้เพื่อนหลายลูกนะครับ ริยาดมาเลสก็เลยโชว์ฟีเจอร์นี้ด้วยอีกหนึ่งทีเป็นท่าจ่ายใหม่ครับ ก็คือเป็นการโยนด้วยเท้า แปลว่าคนที่เท้าไม่ถนัดก็สามารถจ่ายสวยๆแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับ เท้าซ้ายดีดไซก้อยเข้าไปเลยไม่ต้องโยนเท้าขวาถ้าเท้าไม่ถนัดดาวน้อย ดีมากๆนะครับดีมากๆท่าเพิ่มนะครับอย่างที่บอกครับด้วย Hypermotion นะครับเพิ่มปริมาณท่ามากขึ้น และนี่ครับอลิสันเบเกอร์ รับ อันนี้ก็เป็นการโชว์ท่ารับใหม่นั่นเองนะครับ นี่ครับ ลงมากอดไว้เลยครับปกติแล้วเราจะไม่เห็นนะครับกับการที่โกเอาหลังกระแทกแบบนี้แล้ว ยื่นมือไปข้างหน้า เพื่อชิวลูกบอลแล้วลงไปกองที่พื้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นท่ารับใหม่นะครับซึ่งภายหลังก็อย่างที่ผมบอกไปครับ Hypermotion 2 เนี่ยสแกนท่ามากขึ้น บางคนอาจจะดูไม่ทันนะ แต่เนี่ยผมจะวิเคราะห์ให้ฟังทีละท่าครับ ท่านี้ท่ารับใหม่นะครับ แล้วมาดู gameplay ในเกมเป็นฝั่งบอลหญิงนะครับ ก็เป็นโอลิมปิกลียงเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นการเสียบนะครับ เป็นการเสียบแบบแล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นหญ้าที่มันครูดอยู่ตรงนี้ไหม รวมถึงรอยป้านๆสีดำตรงนี้ไหมฮะ นี่แหละครับ detail สนามนะครับที่เพิ่มขึ้นมา นี่ครับ และการยิงฟรีคิกแบบใหม่ ซึ่งจะบอกละเอียดหมดเลยนะว่า คุณจะ ระยะยิงตอนนี้มันเท่าไหร่ จากเดิมที่บอกเป็นแบบ พอประมาณหนึ่ง แต่นี้เนี่ยมีทศนิยมให้ และก็มีพลังของนักเตะที่กำลังจะยิงอยู่บอกนะว่าฟรีคิกคุณเท่าไหร่ ยิงแรงค่าโค้งบอลเท่าไหร่ และก็มี expected goal นะครับ ทางซ้ายก็คือแบบว่า โอ้เหมือนคล้ายๆกับว่าโอกาสที่จะเป็นประตูอะนะ ประมาณ 0.12 ก็คือ ยิงโอกาสเข้าถ้าคุณเล็งแบบนี้นะ โอกาสเข้าสัก 12% ประมาณนี้ ถูกไหมประตูลูกหนึ่งเนี่ยก็คือ 1 ถูกไหมครับ 0.12 ลูกเนี่ยก็คือ 12% โอกาสเข้านะคุณต้องเล็งดีๆกว่านี้ อาจจะแบบว่า เล็งเหนือกำแพงกว่านี้ ยิงแรงกว่านี้ปุ๊บ expected goal อาจจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นกราฟิกที่ทำมาอำนวยความสะดวกให้กับคนยิงและได้ feel การยิงมากขึ้น อะไรแบบนี้นะครับ แบบว่า เหมือนเราเป็นนักเตะจริงๆ แล้วนั่งมองอะว่าเฮ้ย แบบนี้น่าจะไม่เข้าฮะ ลองแบบนี้ปุ๊บเออน่าจะเข้าง่ายขึ้น expected goal ก็เพิ่มขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ เรียกว่าอัพกันมาขนมาอัพกันเต็มๆนะสำหรับ EA ดูต่อนะครับ นี่ฮะ นี่แล้วก็เป็นฉาก ภาพ close up นะครับ ปังเข้าไปนะครับ แล้วยิงเข้าไปแล้วนะครับ เบนเซม่านะครับเบนเซม่า ไม่ยอมไว้เขาแวรัตตินะครับ วิ่งตามมาข้างหลังนะมีมอยคุนยอกับเมสซี่นะนี่จูดเบลลิงแฮมกับท่าดีใจของเขาและนี่ครับ ขอดูชัดๆหน่อยเวนิซุสนี่ต้องควง skill ใหม่มาเพิ่มอีกแน่นอน เราได้เห็น skill ใหม่จากเฟลิกซ์ทำเมื่อกี้ไปแล้ว เราได้เห็นการใช้เอลซิโก้ด้วยเท้าข้างถนัดของมาเลสไปแล้ว เราได้เห็นท่าไซก้อยด้วยท่าโยนใหม่ไปแล้ว เรามาดูของเวนิซุสครับ ผมคิดว่าน่าจะออกทั้งสองท่านะครับ ปุ๊บ ไขว้ขาซ้ายไปเสร็จใช้ส้นเท้าขวา นี่ครับไขว้กลับมาครับ โอ้โห ดูสิครับ เท่จริง ๆ นะครับ เท่จริง ๆ แม่ ขอดูอีกทีครับ สาย skill แบบผมเนี่ย สายเล่นเลอะเทอะ แต่ขอ skill สวยไว้ก่อนเนี่ย ถูกใจแน่นอน นี่ ปั๊บไขว้กลับมาแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามแท็กวืดไป แล้วประตูมันโล่งๆอยู่ มันช่างจะต้องฟินแน่นอนนะครับ นี่แหละ ถ้าดีใจจูดไขว้นะครับ skill ใหม่แน่นอนครับ skill ใหม่แน่นอน แล้วต้อง skill 5ดาวด้วย ถ้าคุณจะไขว้ขนาดนี้ skill 5ดาวแน่นอนนะครับ ไปเสร็จปุ๊บมาดูครับ อันนี้เป็น โรนัลโด shop อันใหม่ นะครับ แล้วดูซอนครับ โอ้ปั่นแรงมากครับ ถามว่าทำไมแรงมาก เดี๋ยวน่าจะมีอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็ พอจะรู้อยู่นะครับ และโหมดฟุตบอลโลกนะ ซึ่งจะเข้ามาแน่นอน
Got everyone in a celebratory mood.
ก็เตรียมตัวดู ได้นะเป็นการแพนกล้องแบบต่างๆ ซูมเข้าไปหาคนดีใจจากด้านบนอัศจรรย์นะครับ แล้วก็นี่ครับ การเลี้ยงบอลของบอลหญิง ใช้หลังพักบอลนะ เป็นแอนิเมชันใหม่ที่กระโดดเอาหลังส่งให้เบาๆนะครับ นี่ครับ ฮากิมี่โยนด้วยท่า volley ครับ บัปเป้สับเสร็จใช้ fake shot เข้าไปข้างในนะครับ fake shot อันนี้ ผมคิดว่าก็น่าจะมีการปรับ balance skill นี้นะครับทำให้ fake shot ได้ เขาเรียกว่า meta มากขึ้นนั่นเอง fake shot แบบนี้แหละ หลอกตัดเข้าไป คนทำท่าง้างจะยิงแล้ว chop เข้าไปแบบนี้ นะครับ เอาละครับ แล้วก็ท่าดีใจของผู้หญิงโชว์รอยสักของ ปูลิสิต นี่ครับท่าดีใจใหม่ชาวซัมบ้าแล้วเป็นเอ็มบัปเป้ครับ ไม่ได้หรอกนะครับ ไม่มีเอ็มบัปเป้ท่าดีใจเขาไม่ได้แน่นอน อ่ะ The World Game ครับ คอนเซปต์ภาคนี้
World Game.
เกมระดับโลกนั่นเองนะครับ อย่ากระดกลิ้นเยอะ เดี๋ยวไม่ใช่ระดับโลก
FIFA
FIFA 23 ครับ Pre-order ตอนนี้ และ Pre-order อะไรยังไงเมื่อไหร่ นี่ครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย นะผมก็คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนหน้านี้ แต่สำหรับ YouTube เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกครับ เพราะว่า EA ได้ทำการอธิบายเทคโนโลยี Hypermotion ได้ทำการใส่ Pre-order ไว้แต่ละแพลตฟอร์ม ซึ่งมันยาวแน่ ๆ รวมถึง อะไรใหม่ใน FIFA 23 ผมจะมาแปลให้ฟังพร้อมๆกับคนดูในไลฟ์ เนี่ย cross platform อะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังที คลิปนี้ขอแค่ reaction oh my god มีฮีโร่ใหม่ ที่จะให้ทุกคนได้เห็น คลิปนี้ขออธิบายแค่ตัวอย่าง อันนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝาก Subscribe ด้วย เดี๋ยวดูคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกตรงนี้ให้ เจอกันครับ